สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่าย นะคะ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ เตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะ ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนวันที่เจ็ดนะคะจะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายหกและห้าพี่น้องคะ เสียดายนะคะทุกคนหลุด มานะคะรอบเช้ามาห้าหกเก้าศูนย์หกมาเข้าหกของรอบบ่ายนะคะเลขเด่นประจำวันหกมาสองเด้ง นะคะช่วงนี้หุ้นหลุดบ่อยนะคะทุกคนทุกคนหยุดก่อนนะคะ รอบบ่ายให้หกและห้ามาหกศูนย์ศูนย์สามเจ็ดนะคะทุกคน หกมาหลักร้อยหลุดพี่น้อง เอาอยากลุ้นต่อกะ ลุ้นต่อได้เด้อพี่น้องอยากผ่านกับผ่านได้นะคะ สำหรับวันที่สิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคนจะได้เด่นอยู่ที่ห้าและสี่ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ สี่นะคะ สี่หก สี่เจ็ด สี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม ค่ะรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้าค่ะ หกนะคะ เอฟ ซี ค่ะหกสี่ หกเจ็ด หกสอง หกศูนย์ หกสาม หกห้าค่ะ ห้าค่ะทุกคนห้าห้า นั่นตัวพี่น้องรอบเศร้าใจลืมจับห้าห้านะคะทุกคนคู่ตัวเด่นใจก็ว่าจะลืมอะไรนะคะทุกคนค่ะขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ห้านะคะห้าห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ประมาณนี้ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะห้าสี่หกห้านะคะห้าหกหกห้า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 สี่สี่ห้าสี่ค่ะสี่หกหกสี่หกกับห้ารอบบ่าย หกสี่สี่หกหกห้าห้าหก ห้าห้าห้าสี่สี่ห้านะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือ คู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สองและเจ็ดนะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะ เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดนะคะเป็นห้าสองสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะทุกคนค่ะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นสี่ค่ะสี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะทุกคนค่ะ หกกับห้ารอบบ่ายและสองกับเจ็ดเป็นหกสองสองหกหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะ ห้านะคะห้าสองสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะทุกคนคะ ชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกคนช่วงนี้หุ้นจีน หลุดยาวมาตั้งแต่วันที่เปิดจุดจีนมาแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่วันที่ห้าแล้วไม่ค่อยเข้าเลยนะคะทุกคนคะ หรือทุกคนอยากหยุดก่อนก็หยุดได้นะคะพี่น้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแล้วนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันจันทร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันหมานสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ